ทุกคนเลยครับแล้วก็ สวยๆทุกคนถ้าผู้สูงอายุก็ดูท่าทางสง่าราศีดีนะฮะ ขอบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
นะ เป็นแบบ อ่า
ช่วงเวลาความสุขความทรงจำครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
เราไม่อาจลืม อีกสองวันไปดูนะทางทางผู้สื่อข่าวพิเศษของเรานะครับให้ไปดูที่รหัสพิเศษเก้าเก้าเก้านะฮะไป
เปิด เปิด Google
ดู search ดูที่ Google ครับเปิด Google แล้วก็
อ่า
พิมพ์ว่ารหัสพิเศษเก้าเก้าเก้าแล้วก็เป็นพิธีในวันนี้ครับพิธีเกี่ยวกับการแต่งงาน ของทั้งคู่นี้นะฮะจะอยู่ใน Google ครับเราจะโพสต์ลง เพื่อให้คนทั่วโลกได้เป็นสักขีพยานครับ รหัสพิเศษเก้าเก้าเก้าครับ Google ครับ
ครับขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณโก้ครับ
ผูกให้แน่นเดี๋ยวมันจะหนีไปซะอีก ผูกให้แน่นมันจะหนีไปซะอีก นะ อ่าโชคดี
ขอบพระคุณมากครับ
สาวเราต้องนะ
ขอบคุณครับอาจารย์
ติด หน้าไม่ค่อยถนัด
มึงเล่นอาวุโสเรื่องนี้ นอกนิดหนึ่งนอกท้าย ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ ครับคุณโก้ครับ
น้องมีความสุข
ครับขอบพระคุณมากๆครับ
รักผู้หญิงก่อน
ขณะนี้บรรดาญาติๆนะครับ ญาติสนิทมิตรสหายผู้ที่เคารพนับถือและก็พรรคพวกเพื่อนฝูงของเจ้าบ่าวนะครับกำลังทำก็กำลังผูกแขนนะฮะเรียกว่ารับขวัญเจ้าสาวครับกำลังรับขวัญเจ้าสาวอยู่ครับ ขอได้รับความขอบคุณนะครับจาก จาก บิดา